สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม ได้เวลาของเจ้า SDLG แล้วครับ มาอยู่กับทีมงานโทนหนึ่งประมาณ7 วัน วันนี้ก็ เดี๋ยวจะย้ายไปลงหน้างานอื่นนะครับ เราจะไปงัดโตนะครับไปงัดโต เอาถอยถอยถอย ฟันแลบเลยอะ เลย ขับโดยเราน้อยครับ อู้ ไหวไหมไหวไหม ฮึบ ตัวนี้จะเป็นช่วงล่าง200ครับ อู้ลอยลอยลอยไหมอู้อู้ โอ้ <laughs> เราไปโดนเตรครับ เลย ตัวนี้จะเป็นช่วงล่างเท่า200ครับ ห้อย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  ห้อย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  จานชู จานชู ทำไมเงื้องักเงื้องักแบบนั้น SDLG E6205F ครับ โอ้
แต่อันมันก็จะร้องอันเจ้าก็จะร้อง
เอา อะไรยายว่าไม่เคยเห็น
ยายยังไม่เคยเห็นมันขึ้นว่ามันขึ้นยังไง
อ๋อ เพิ่งเคยเห็นบ่
นี่แหละ
ครั้งแรกเลย
เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
ครั้งแรกในชีวิตเลย
ใช่แล้ว
โอ้
แต่60 ปีแล้วยายเพิ่งเห็นนี่แหละ
<laughs>
ไม่งั้นยายไม่ยืนดูหรอก <laughs>
เอา ยายบอกว่าไม่เคยเห็นครับรถแมคโครขึ้นเทรลเลอร์มาก่อน เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก <coughs> โอ้หมุนได้ไหมวะ หมุนได้ไหมนี่ โอ้ติดสายไฟ ไปลงไหนพี่ไปลงกรุงเทพเลยบ่ อ้าวต้นมะละกอเด้อ ไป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  หมุนไปหมุนไป โอ้ไปซะแล้วเจ้า SDLG ครับ น่าจะอยู่สัก10 วันเนาะ โอ้ถอยมาอีกถอยมาอีก โอ้ ถอยขึ้นหน่อยโอ้ นิดหน่อยนิดหน่อยโอ้ กุ้งกีบักเอฟ อู้ กีใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้โห ตายสิ ฮะ เออ บิดมันนี่หน่อย <coughs> 1.1 คิวครับปุงกี ก็ เราเบรกมืออยู่ไหมวะ ไปเอ็งขึ้นไปดูสายไฟเลยนะ ขึ้นข้างหลังเลย เดินทางมาถึงแล้วครับตอนนี้มืดตึ๊บเลย SDLG E6205F ครับ เราไม่กล้าไปต่อครับ เพราะว่าดูทางอ่ะ กลัวยุบ โอ้ ตายสิ ไม่กล้าไปหรอก ดูอ่ะ โอ้ เหมือนหักเมื่อคืนนั่นนี่ เนาะ อู้อันตรายนะนั่นน่ะอู้ยดีนะที่จอดน่ะ ถ้าไปเรียบร้อยเลยนี่กำลังจะหายนี่ นี่ดินร้าวเลยนี่
ญาติบ่
ว้าว ดูอ่ะ
โอเดินได้ไหม โอได้แล้วอ๋อ
ดู พูดหักไปถึงนู่นนะข้างในนู่นน่ะเพิ่งหักเมื่อคืนนะนี่
รอยใหม่ๆเลย โอ้ยมันแทรกนี่ว่ะ เดี๋ยวต้องแจ้งรองเปิ้ลหน่อย เดี๋ยวอุดปากห้อง วางท่อไม่ดีด้วยเดินนี่ได้เนาะ
ได้
มันก็วางท่อไม่ดีแล้วมันไปมีไอ้น้ำตรงนี้แน่นอยู่
แมคโครไม่กลัวหรอกเจเทเลอร์ไม่กล้าเสี่ยง
เด็กแต่ก่อนจมตรงนี้แหละซานี่จม
โอ้ ลา โอ้ โอ้สายไฟขาดแล้วนี่ ตายหาเลย เรียบร้อยเลยสายไฟผม ขาดอู้ดูอะถูล้อเลยครับ ตอนเลี้ยวมาน่ะ โอ้
เอารังนกมาด้วย
เอา ได้รังนกมาอีกแล้วมีลูกไหม
มี
เอาอีกแล้ว
สองตัว
เฮ้ย โอ้ วันนั้นย้ายไปกระสังก็ได้มาอย่างนี้แหละ มีลูกเหมือนกัน ได้แล้ว
ทำไม
นกแล้วนี่ว่ะ สองครั้งแล้วเนี่ย สองครั้งแล้วอ่ะ เอก ได้รังนกอีกแล้ว เออมีลูกด้วย
มีแค่
เออนี่เกาะมา
ที่เดิมเลย
โอ้ อะไรวะ
งวดนั้นก็ตรงนี้แหละ อู้มีนกอีก
วันนั้นย้าย SM ไปก็อย่างนี้เลยเนาะ
ใช่ตกอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้
เอาไว้
มาเหรอวะ เอาไปไว้ไหม
อะไรนะ
ลง เองลงวะพี่ลงก็ได้ไหม ถือกล้องให้หน่อย
โอ้ หมาแค่
เอาตรงนี้
รังนกอ่ะ ครับ
นังครก
สองรอบแล้วครับ กินเลย ตัวน้อยอยู่ รังนกกินได้อยู่ เฮ้ยพังว่ะ ใช่ไหม ไอ้ตัวนั้นน่ะ กูมัน
เอาเติมน้ำมันก่อนมั้ง เติมน้ำมันก่อน ฮะ นั่นแหละ เอาเทรลเลอร์ไปจอดไว้นู่น
เอาลูกพี่
ฮะ ไม่ได้ล็อกหรอก
ปลาคอเห็นบ่
ไหน
นั่นน่ะ ติดเบ็ดน่ะไปถ่ายดิ
โอ้
ห่วย ของแซ่บนั่น
โอ้
ห่วย
ผมมาใส่ไว้เมื่อคืน
อ้าว
โอ้ ยา
โอ้
มากินยังไงนี่
นะ
ฮะ
จะขีด3 ขีดบ่
โอ้
ปลาคอปลาคอ
กระโดดกินยังไงวะเนี่ย เดี๋ยว ให้มันต่ำสักหน่อย ได้หายใจได้ เอา โอ้ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ วันนี้ย้ายมางัดตอครับ